ปกติการไปเที่ยวทะเลของคนทั่วไปก็มักจะไปในช่วง High Season นะครับ ช่วงหลังปีใหม่ไปถึงพฤษภาคมประมาณนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าช่วง High Season ก็ต้องมีนักท่องเที่ยวมีคนเยอะพลุกพล่าน ห้องพักก็ค่อนข้างจะหายากและก็มีราคาแพงนะครับ สินค้าก็ถ้าพูดถึงช่วง High Season ก็ต้องมีราคาแพงอยู่เป็นปกติ แล้วถ้าเรามองในทางกลับกันนะครับ ถ้าไปเที่ยวทะเลในหน้าฝนจะเป็นอย่างไร ซึ่งคนทั่วไปก็คิดว่าไม่ค่อยอยากจะไป กลัวฝนตก กลัวมรสุม ลมพายุอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วการเที่ยวทะเลในหน้าฝน สามารถไปเที่ยวได้นะครับ และก็มีข้อดีหลายอย่างที่คาดไม่ถึงด้วย เพราะว่าการที่เป็นช่วง Low Season นี่แหละ ทำให้คนน้อยลงนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะไม่พลุกพล่านนะครับ ที่พักก็หาง่ายและก็มีราคาถูกลง สินค้าก็ไม่แพงจนเกินไป ทำให้ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ด้วย เพียงแต่อาศัยการวางแผนให้ดีนะครับ เช่นทะเลที่อ่าวไหนมีคลื่นสูงลมแรง มีฝนเยอะก็ไม่ค่อยไปนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือแมงกะพรุนที่ช่วงหน้าฝนก็มักจะถูกคลื่นซัดขึ้นมาเกยชายหาด และถ้าหากมีการนั่งเรือข้ามเกาะที่มีคลื่นสูงก็ควรใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลานะครับ และถ้าจะเปรียบเทียบทะเลอ่าวไหนที่จะมีความปลอดภัยจากมรสุมมากที่สุด ก็ต้องยกให้อ่าวไทยตอนบนนะครับ ส่วนอ่าวที่มีคลื่นสูงลมแรงในช่วงหน้าฝนก็คืออ่าวทะเลอันดามัน ส่วนทะเลที่คนนิยมไปเที่ยวทะเลในหน้าฝนก็มีหลายที่นะครับ เช่นหาดเจ้าหลาว อ่าวท้องหยี หาดแม่รำพึง หาดทุ่งวัวแล่น อ่าวมะนาว หาดจอมเทียน หาดปากน้ำปราณบุรี เป็นต้น ดังนั้นใครที่คิดอยากจะลองไปเที่ยวทะเลในหน้าฝนลองดูนะครับ อาจจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งก็เป็นได้